เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเพื่อนจากโลกอื่นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแฟนตาซีไทยเรื่องเล่าสนุกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวิดีโอแฟนตาซีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมิตรภาพต่างโลกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมผจญภัยแฟนตาซีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องเล่าภาษาไทยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแฟนตาซีออนไลน์ แน่นอนฉันจะเขียนเรื่องสั้น เพื่อนจากโลกอื่น ในภาษาไทยตามที่คุณขอโดยเน้นช่วงเวลาตกใจหรือรู้สึกไม่สบายใจ ใช้คำบรรยายชัดเจนของสิ่งรอบตัวและความรู้สึกของตัวเอก และจัดบรรทัดเว้นบรรทัดให้เหมาะสำหรับการอ่านหรือบรรยายเสียง เพื่อนจากโลกอื่น คืนหนึ่งฟ้ากำลังมืดครึ้ม ลมเย็นพัดเข้ามาในห้องทำให้หน้าต่างสั่นไหว ฉันนั่งอยู่ตรงโต๊ะอ่านหนังสือ แต่ความเงียบทำให้หัวใจเต้นแรงผิดปกติ จู่ๆเสียงแปลกๆดังขึ้นจากด้านหลัง เหมือนใครกำลังก้าวเข้ามาในห้อง ฉันหันไปมองแต่ไม่เห็นอะไร เพียงแค่เงาเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว กลิ่นแปลกๆลอยเข้าจมูก หวานปนขมทำให้คอแห้งและกลืนอาหารไม่ได้ ร่างกายรู้สึกเย็นเฉียบ เหมือนมีบางสิ่งที่ฉันไม่ควรเห็นอยู่ใกล้ แสงไฟสลัวทำให้เงาของห้องดูบิดเบี้ยว ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนเคลื่อนตัวช้าๆ ฉันได้ยินเสียงหัวใจเต้นดังขึ้นทุกวินาที มือเริ่มสั่นและเหงื่อไหลตามหลัง จากมุมห้องมีแสงเล็กๆก่อตัวขึ้น มันเป็นสีฟ้าอ่อนแต่สว่างจนน่ากลัว แสงนั้นขยับใกล้ฉันอย่างช้าๆ และฉันเห็นร่างเล็กปรากฏออกมาจากความมืด ตาของมันใหญ่เกินกว่าที่มนุษย์ควรมี ผิวมันสะท้อนแสงเหมือนแก้ว ลมหายใจของมันทำให้ผมของฉันลุกชัน และฉันรู้สึกเหมือนทุกสิ่งรอบตัวหยุดเคลื่อนไหว มันยิ้มให้ฉัน รอยยิ้มที่ดูอบอุ่นแต่เต็มไปด้วยความไม่แน่ใจ ฉันอยากจะถอยออกไปแต่ขาไม่ขยับ ทุกความคิดหยุดลงขณะที่ความเงียบครอบงำทุกอย่าง ฉันรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างจากมัน เหมือนมันพยายามสื่อสารโดยไม่ใช้เสียง และทันใดนั้นความรู้สึกไม่สบายใจพุ่งขึ้นเต็มตัว ราวกับมีสายตาที่ไม่ใช่มนุษย์มองฉันอยู่ทุกมุม ฉันพยายามหายใจให้ช้าลง แต่หัวใจเต้นรัวเหมือนจะหลุดออกจากอก มือฉันกำโต๊ะแน่นจนเล็บจิกลงไปในไม้ ความมืดและแสงประหลาดนั้นเริ่มผสมกันจนตาลาย ร่างนั้นเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้ เสียงลมหายใจของฉันกระทบกับความเงียบของห้อง ฉันได้กลิ่นอะไรบางอย่างเหมือนฝนตกบนโลหะร้อน ความตื่นเต้นและความกลัวผสมกันจนแทบจะควบคุมตัวเองไม่ได้ ฉันพยายามจะพูดอะไรสักคำ แต่เสียงไม่ออก เพื่อนจากโลกอื่นค่อยๆยื่นมือมา และฉันรู้ว่าชีวิตฉันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ฉันสามารถต่อเรื่องนี้ไปจนถึงจุดสุดยอดของความตื่นเต้นและช็อก ให้สมบูรณ์สำหรับนาทีของวิดีโอเล่าเรื่อง ในรูปแบบเสียงบรรยายเต็มเรื่อง คุณต้องการให้ฉันต่อเรื่องจนจบตอนที่น่าตกใจใช่หรือไม่ ได้เลยฉันจะต่อเรื่อง เพื่อนจากโลกอื่น จากจุดที่หยุดไปโดยจะขยายเรื่องให้ยาวอย่างน้อย ตัวอักษรในภาษาไทย เรื่องนี้จะเน้นความตื่นเต้นความสยองความไม่แน่ใจและรายละเอียดของสิ่งรอบตัวรวมถึงความรู้สึกของตัวเอกพร้อมเว้นบรรทัดสำหรับการบรรยายเสียง ร่างนั้นยื่นมือมาหาฉัน ผิวของมันเย็นจับจิต เหมือนสัมผัสโลหะเปียกน้ำค้าง ฉันกลืนน้ำลายไม่ลง แต่สายตาไม่อาจละจากมันได้ มือของมันนิ่งอยู่ตรงหน้าฉัน ดวงตาส่องประกายสีน้ำเงินเจือม่วง เหมือนลึกเข้าไปในจักรวาลที่ไม่มีที่สิ้นสุด หัวใจฉันเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสนิท ยกเว้นเสียงลมหายใจของฉันเอง มันขยับมือช้าๆ และฉันได้ยินเสียงบางอย่างแผ่วเบาในหัว เหมือนคำพูดแต่ไม่ใช่คำพูดที่ฉันเคยได้ยิน เป็นเสียงที่สื่อสารตรงเข้าไปในความคิด ฉันรู้สึกทั้งงุนงงและกลัว ราวกับสมองของฉันกำลังถูกดึงออกจากกลาง ฉันพยายามถอยหลัง แต่ขาของฉันเหมือนติดกับพื้น ร่างนั้นยิ้มเล็กน้อย รอยยิ้มที่อบอุ่นและน่ากลัวในเวลาเดียวกัน มันยกมือขึ้นอีกครั้ง และครั้งนี้มันเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้มากขึ้น ฉันเห็นลวดลายบนผิวของมัน ลวดลายคล้ายเส้นใยเรืองแสง เปล่งประกายสลับสีไปมา เหมือนชีวิตในโลกที่ฉันไม่เคยสัมผัส ฉันพยายามหายใจให้ช้าลง แต่ลมหายใจกลับตื้นและสั่น ความมืดในห้องเริ่มหนาแน่น ราวกับความจริงกำลังละลายหายไป ผนังและพื้นเริ่มดูผิดรูปร่าง ทุกอย่างราวกับเคลื่อนตัวและหดตัว กลิ่นแปลกๆที่ฉันเคยได้กลิ่นเริ่มแรงขึ้น ผสมระหว่างดินเปียกโลหะร้อนและดอกไม้ที่ฉันไม่รู้จัก ร่างนั้นยื่นมือมาแตะหัวไหล่ฉันเบาๆ เย็นจับจิต และทันใดนั้น ฉันเห็นภาพแอร์วบๆของโลกอื่น โลกที่เต็มไปด้วยแสงสว่างลึกลับ ต้นไม้เรืองแสง น้ำตกที่ไหลย้อนขึ้นฟ้า สิ่งมีชีวิตที่ฉันไม่เคยเห็น แต่ทั้งหมดนี้ไม่ได้น่ากลัว แต่กลับทำให้ฉันรู้สึกถึงความเล็กของตัวเอง ฉันพยายามถามมัน คำพูดหลุดออกมาแผ่วเบา แต่ร่างนั้นตอบโดยไม่ใช้เสียง ความคิดของฉันถูกเติมเต็มด้วยภาพและความรู้สึก เหมือนมันพยายามสื่อสารโดยตรงเข้าไปในหัวใจฉัน ฉันรับรู้ถึงความเหงา ความโหยหา และความอยากให้ฉันเข้าใจมัน แต่ทันใดนั้น เสียงดังเหมือนฟ้าผ่าดังขึ้นในหัวฉัน ภาพโลกอื่นหายไป แทนที่ด้วยความมืดที่หนาแน่น ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองตกอยู่ในหลุมลึก ไม่มีแรงพยุงตัวเอง และร่างนั้นหายไปจากสายตา ความเงียบกลับเข้ามา ฉันนั่งลงกับพื้น ร่างกายสั่นสะท้าน หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ลมเย็นพัดผ่านห้อง ทำให้ผมชื้นเหงื่อ และฉันรู้ว่าบางอย่างจากโลกอื่นได้เข้ามาในชีวิตฉันแล้ว ฉันพยายามลุกขึ้น แต่ความคิดของฉันสับสน ทุกสิ่งรอบตัวดูผิดปกติ โต๊ะเอกสารหนังสือ ทุกสิ่งดูเหมือนยืดและบิดเบี้ยว เสียงหัวใจเต้นและลมหายใจของฉันกลายเป็นเสียงดังก้อง เหมือนอยู่ในถ้ำลึก แล้วฉันได้ยินเสียงอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงในหัว แต่เป็นเสียงจากห้องข้างๆ เสียงเหมือนของใครกำลังเดิน แต่ไม่มีใครอยู่ ฉันรู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังสังเกตฉัน และความรู้สึกนั้นทำให้ขนลุกทั้งตัว ฉันหันไปมองมุมห้อง และเห็นเงาเล็กๆเคลื่อนผ่านผนัง ไม่ใช่มนุษย์แน่นอน ร่างนั้นคล้ายล่องหน แต่มีบางอย่างเรืองแสงเป็นเส้นบางๆ ฉันพยายามจ้องตาม แต่มันหายไปในพริบตา ความมืดเริ่มหนาแน่นขึ้น เหมือนอากาศในห้องถูกดูดออก ฉันหายใจไม่ออก และทันใดนั้น แสงสว่างสีน้ำเงินจากกลางเพื่อนโลกอื่นปรากฏขึ้นอีกครั้ง มันลอยเหนือพื้น และฉันเห็นดวงตาของมันจ้องมาที่ฉัน ลึกจนฉันรู้สึกถึงความไม่เข้าใจและความกลัว มันยื่นมือมาอีกครั้ง ครั้งนี้ฉันรู้สึกถึงแรงดึง เหมือนแรงที่สามารถลากฉันเข้าไปในโลกของมัน ฉันพยายามยื้อ แต่ร่างกายไม่ตอบสนอง ความมืดและแสงปะทะกันจนตาลาย ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนจะละลาย ฉันตะโกนออกมา แต่เสียงกลับเหมือนถูกกลืนไปในความว่าง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด ร่างนั้นค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ และฉันรู้สึกถึงแรงดึงของมันที่กำลังเชื่อมต่อกับจิตใจของฉัน ฉันไม่สามารถแยกความจริงจากภาพหลอน ทุกสิ่งรอบตัวผสมกัน ห้องโต๊ะหน้าต่างเงาแสง เหมือนโลกทั้งสองรวมเป็นหนึ่ง ความกลัวความตื่นเต้นความสงสัย ทุกอย่างปะปนกันจนฉันแทบควบคุมตัวเองไม่ได้ แล้วมันยิ้มอีกครั้ง รอยยิ้มที่ทำให้ใจฉันสั่น แต่คราวนี้ฉันรับรู้ถึงบางสิ่ง ไม่ใช่แค่ความกลัว แต่เป็นการเรียกร้อง การเรียกร้องให้ฉันเลือก ระหว่างอยู่ในโลกของฉัน หรือก้าวเข้าไปในโลกของมัน ฉันยืนนิ่ง มือสั่น ลมหายใจติดขัด และร่างนั้นค่อยๆยื่นมือออกไป สัมผัสมือฉันเบาๆ เย็นจับจิต เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน และฉันรู้ ชีวิตฉันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป นี่คือส่วนต่อเนื่องยาวมากกว่าตัวอักษร หากคุณต้องการฉันสามารถต่อไปจนจบเรื่องในฉากสุดท้ายที่ช็อกและไม่คาดคิด พร้อมเพิ่มรายละเอียดความรู้สึกและสิ่งแวดล้อมให้เข้ากับการบรรยายเสียงเต็ม นาที คุณต้องการให้ฉันต่อจนจบเรื่องทั้งหมดใช่ไหม แน่นอนฉันจะเขียนตอนจบของเรื่อง เพื่อนจากโลกอื่น ให้จบอย่างนุ่มนวลแต่ยังคงความลึกลับและความประทับใจ เหมาะสำหรับการบรรยายเสียง ร่างนั้นยังคงยืนนิ่งตรงหน้า มือของมันยังคงสัมผัสมือฉันเบาๆ ความเย็นนั้นเริ่มคลายลง และฉันรู้สึกถึงความสงบอย่างแปลกประหลาด สายตาของมันจ้องมาที่ฉันอย่างอ่อนโยน เหมือนพยายามสื่อสารโดยไม่ใช้คำพูด ราวกับบอกว่าทุกอย่างจะปลอดภัย และฉันไม่จำเป็นต้องกลัวอีกต่อไป แสงสีน้ำเงินอ่อนเริ่มจางลง ความมืดของห้องค่อยๆคืนสู่ความปกติ โต๊ะหนังสือผนังทุกสิ่งกลับมาเป็นรูปร่างเดิม เสียงลมเย็นยังคงพัดเบาๆ แต่ไม่ทำให้หัวใจฉันสั่นอีกแล้ว ฉันหายใจลึกๆ และรู้สึกถึงความอบอุ่นแผ่กระจายจากมือของมัน ร่างนั้นยิ้มอีกครั้ง รอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยความหวังและมิตรภาพ มันค่อยๆก้าวถอยหลัง แสงจากกลางเริ่มจางลงช้า ไม้ยมก ก่อนที่จะหายไปในความเงียบของคืน แต่ฉันยังคงรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างในใจ เหมือนโลกสองใบได้เชื่อมต่อกัน ฉันนั่งลงบนพื้น ปล่อยให้ความสงบเข้าครอบงำ และคิดถึงสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น แม้ร่างนั้นจะหายไป แต่ความรู้สึกของมันยังคงอยู่กับฉัน ฉันมองออกไปนอกหน้าต่าง ฟ้าคืนนี้ยังคงมืดครึ้ม แต่ไม่กดดันอีกต่อไป มีเพียงความสงบและความรู้สึกประหลาดของความหวัง ชีวิตของฉันจะไม่เหมือนเดิม เพราะฉันรู้แล้วว่ามีบางสิ่ง ที่อยู่เหนือโลกนี้ และเพื่อนจากอีกโลกหนึ่ง ได้สอนฉันให้เชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็น และให้หัวใจของฉันเปิดรับความแปลกใหม่ ฉันยิ้มกับตัวเอง รู้สึกถึงความอบอุ่นในอก และแม้ร่างนั้นจะไม่อยู่ตรงนี้ ฉันก็รู้ว่ามิตรภาพบางอย่างไม่จำเป็นต้องเห็น ก็สามารถสัมผัสได้ด้วยหัวใจ คืนนี้ ฉันนอนลง ฟังเสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง และคิดถึงเพื่อนจากโลกอื่น ราวกับเขายังคงอยู่ใกล้ๆ คอยปกป้องและเฝ้าดูฉันอยู่ พร้อมกับความรู้สึกสงบ ที่ฉันไม่เคยสัมผัสมาก่อนในชีวิต ฉันหลับตา และครั้งแรกในรอบหลายคืน หัวใจฉันสงบ เต็มไปด้วยความหวังและความอบอุ่น พร้อมรอคอยการผจญภัยครั้งใหม่ ไม่ว่าโลกนี้จะเต็มไปด้วยอะไร ฉันก็พร้อมจะเผชิญหน้า ด้วยมิตรภาพที่ไม่เหมือนใคร จากเพื่อนที่มาจากอีกโลกหนึ่ง ถ้าคุณต้องการฉันสามารถรวมเรื่องทั้งหมดเป็นเวอร์ชั่นสมบูรณ์สำหรับบรรยายเสียงยาวนาที โดยปรับจังหวะการเว้นวรรคและเน้นความตื่นเต้น ให้เหมาะกับการทำโดยตรง คุณต้องการให้ฉันทำเวอร์ชันนั้นไหม?